อุ้ย โอ้โห เบเก เชี่ยโคตรเท่อะแฮมแฮมสวัสดีทุกคนด้วยจ้ะก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับพี่เอฟแล้วก็วันนี้มากับน้องผมนั่นเองนะครับก็มีช่อง YouTube ของน้องแกอยู่นั้นก็สามารถไปติดตามให้นะผมขึ้นไว้ให้เลยนั่นเองนะจ๊ะ ก็หลังจากที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมหน่อยละกันนะครับใครที่ใจดีมากๆเนี่ยก็สามารถมา donate ใน stream ผมได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเวลาสักแป๊บนึงไปดูโฆษณาให้ผมหน่อยแล้วกันนะ
เอ้ยช่วงเนี้ยร้านค้าขายดีๆมั้งเปล่าวะ
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ะ
พวกมึงสามตัว
อะไรวะ
เฮ้ย
มองหน้าอยากมีเรื่องเหรอ
แต่วะ
อะไรอ่ะ
ต่อยกูบ้าง
เรื่องเหรอไฟ
เอาล่ะเอาล่ะ เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาป่ะ เอาป่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ สู้พวกเขาไม่ได้เลยอ่ะสามคนด้านหลังอ่ะพี่
โอ้ย งั้นเดี๋ยวพี่จะโชว์พลังให้ดูแล้วกันว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยเขามีความสามารถทางด้านการโจมตีเป็นมหาศาล ไหนโชว์สิ
พี่ครับทำยังไงให้เก่งเหมือนพี่อะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการเติมร้าน STARBUX ร้านที่เติมได้ราคาถูกและเนี้ยบแบบปิ๊งปิ๊งไม่ว่าจะเป็น All Star หรือ King Legacy อ่ะร้านเนี้ยแม่งกดผลโคตรถูกอ่ะใครที่อยากลองอยากแจมก็สามารถดูใต้ลิงก์ description ได้เลย แล้วเจอกัน โอเค หลังจากที่กลับมาจากโฆษณาแล้วเนี่ย map ในทางด้านของ Curse Mentro Ultimate Battleground เนี่ยเขาได้ทำการ update ตัวใหม่มานั่นเอง ก็คือตัวทางด้านของ nanami นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ต้องดูกันว่าตัวของมันเนี่ยจะโหดขนาดไหนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยได้ลองไปเล่นมาแล้วนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ combo ยากนิดหนึ่งนะครับ กับตัวนี้แต่ว่าเขาทำแอนิเมชันมาได้ดีและสวยมากๆเลยนะสำหรับแบบเนี้ยคือต้องยอมรับเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย map เนี่ยมีแค่สองตัวละครนั่นเองนะครับก็ ก็คือทางด้านของนี่ก็คือกรนะครับกับ nanami นั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าแบบนี้จะไปทางด้าน way ไหน ตอนนี้แม่งมาหลายตัวละครมากเลย แต่มันก็ดีนะที่มาหลายตัวละครจะได้แบบว่ามีให้เลือกเล่นกันนั่นเองนะครับโอเคแต่ก็ ใครที่กดไลค์กดแชร์กด sub แล้วเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปเลยแล้วกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันที่ตัวละครแบบปกตินะครับการตีปกตินะล่าแบบไม่ ultimate นี่ก็จะมีเน็กไทด้วยนะ ก็ตีธรรมดาสี่ทีเนาะ อ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับผมต่อไปก็เป็นการตีกด แล้วก็ตีงัด ผมชอบตัวด่านนี้เอ้ยผมชอบแบบนี้ก็ตรงที่แบบตอนมันเดินนะขามันสลับแบบสับกันถูกเดินถอยหลังก็ถอยหลังเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเหมือนเดินไปด้านหน้าแล้วถอยหลัง เท่ตรงนี้นี่แหละ โอเคต่อไปไปดูที่ skill แรกกันเลยดีกว่าครับผม skill แรกเนี่ยมีชื่อว่า withdraw สับมันงัดขึ้นข้างบนไปนั่นเองนะครับ skill สองมันอ่านว่าอะไรวะ tactical L Alley Alisis อะไรสักอย่างอ่านผิดขออภัยนะครับไม่มีข้อมูลตรงนี้มากโดย skill เนี้ย ว่าใช้ skill ใกล้ๆคือมันจะไม่โดนนะต้องถอยมานิดนึงถึงจะใช้ สับเลย ต่อไป skill สามเป็นสกริมกิวิมิสอะไรสักอย่าง อ่านยากชิบหาย skill นี้ จะไหลนะครับ แล้วก็ทุบให้โดน ประมาณนี้ เดี๋ยวลองใช้ใหม่ให้มันโดนซ้ำเป็นการสับกลางหัวนะครับ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ยเป็น skill ที่โคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับผม สับปุ๊บ เล็งแล้วเล็งแล้วสับนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน combo เนี่ย ผมยังไม่รู้นะครับว่า combo เนี่ย combo ยังไงได้บ้าง คือมันเป็นตัวสายต่อนะ เนี่ย เนี่ยแค่นี้ยังไม่โดนเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูท่า finish ต่อแล้วกันนะครับสำหรับท่า finish เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าตัวไหนเนี่ยมีท่า finish บ้างนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มดูที่ท่า finish ของ skill สามกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ skill สาม มีไหมไม่มีถามใจจะดูมีครับ skill นี้ ตัวระเบิดอ่ะ ขาดเป็นขี้เลยนะครับผม skill หนึ่งอะ skill หนึ่งมีป่ะ ปุ๊บ skill หนึ่งก็คือเป็นการสับให้มันขาดแค่นั้นนะครับสำหรับ skill หนึ่งเดี๋ยวทางด้าน skill สี่ครับ skill สี่ skill สี่ skill สี่ปาปาดไปเอาให้เลือดร้อยกว่านี้ ร้อยกว่านี้ นี่แหละปาดแม่งโอ้ ก็ตัวระเบิดนะครับ ตามอย่างในอนิเมะกับมังงะเลยนะครับ สองดู skill สองครับ skill สุดท้ายว่ามีไหม มีเนี่ย โอ้สับสับอืม ทางด้านของนานามินเนี่ยมีทุก skill เลยนะที่เป็น skill แบบ skill ปิดฉากนะครับ skill finish นั่นเอง สับแม่งดีตัวขาด โอเคต่อมาเนี่ยเรามาดูทางด้าน skill ultimate ของเจ้านานามินบ้างเลยดีกว่านะครับว่าตัวละครของมันเนี่ย จะเก่งไหมทางด้าน skill ultimate นะครับ skill ultimate นะครับกด G ปุ๊บ เยโด แล้วก็เอาผ้านะครับ มันก็เอาผ้ามาผูกไว้ที่มือนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ ดู skill แรก Black Flash ที่ skill ที่สองนะครับ ว้าว ว้าว double หน้านะครับผม ไป skill สาม อุ้ย เฮียลากลากกลับ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่สี่ ปึ๊บ เฮีย cutscene วู อืม ร้องเลย <laughs> นั่งร้องเลย เย้ โคตรเท่อะตีสามครั้งกด skill สอง อุ้ย โอ้โห เบเก เชี่ยโคตรเท่อะเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครใน map ของทางด้าน Ultimate Battleground นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยแล้วกัน เพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ หรือว่าใครที่มี map น่าสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นั่นเองนะครับผมผมจะได้ไปทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนั่นเองนะครับหรือว่าอยากให้ไปรีวิวตัวละครใน map ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมจะไปทำให้นะโอเคก็สามารถเข้ามาร่วมจอยกันใน Discord ของเราได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม